เราจะทุบแมนซิตี้กันยังไงดี
คิดว่าคิดว่าสองทีมนี้แหละ
อืม
BLstore The Talk New Season นำเสนอโดย รถยนต์ Suzuki Swift จี แอล Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้น เร้าใจเกินพิกัด ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น ดับเบิลยู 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 ดอท bee lamsing tv ดอท คอม ดูวันนี้ พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกผิดทิศเอ้ย
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่บีแหลมสิงห์ทีวีครับ ดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกครับ ในช่วงของ pre-season และเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ครับ ซึ่งแน่นอนครับ New Season ก็ต้อง New Hope วันนี้ประเดิมในช่วงของการพูดคุยกันเกี่ยวกับพรีเมียร์ลีกแล้วก็ใครจะโค่นแมนซิตี้ครับ จะคุยกับใครไปไม่ได้นอกจากพี่ชายผมคนนี้ครับ พี่ Jackie ครับ คุณอดิศรพึ่งยาครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีกล้องไหน
อ่า สวัสดีกล้องนี้
กล้องห้าตัว สตูดิโอนี่กล้องเยอะมากเลย
มีอยู่สามเนี่ยพังไปสองใช้ได้จริงๆตัวเดียว ขอบคุณพี่ Jackie ครับ
ครับ
วันนี้ที่ให้เกียรติกับรายการก็เราคุยกันสบายๆในช่วงที่กำลังจะเข้าสู่
ได้
ฤดูกาลใหม่นะครับทีนี้ก่อนที่จะเข้าสู่ซีซั่นใหม่เนี่ยอยากให้แชร์ประสบการณ์ตอนที่ไปทำงานที่อังกฤษให้ฟังหน่อยครับเริ่มปีอะไรดีกว่าตอนนั้น
บอกไปนี่ก็อาย หนึ่งเก้าเก้าหก
หนึ่งเก้าเก้าหกตรงเป๊ะเลย
กรกฎาคมหนึ่งเก้าเก้าหก
อ่าเมื่อสักครู่นี้คุยกับโปรดิวบอกว่านี่แหละมันแถวนี้แหละ
อ่า
เวลาหนึ่งเก้าเก้าหกเพราะว่าตอนนั้นมีมีรายงานวิทยุกลับมาด้วย
ตอนนั้นทางทางสยามสปอร์ตก็ยังทำวิทยุ Sport Radio อยู่กับเอฟ
ครับครับ
เอ็ม เก้าสิบเก้าเนี่ย
ครับครับ
แล้วช่วงหลังยูโรจบพอดี
อืมครับ
ก็เหมือนได้ได้ได้คิว ไป
อืม
ก็ไปเป็น buddy กับคุณพิรยุ พี่ชุดเอา
พี่ชุดเอาครับผมนะตอนนั้นเราคงได้ยินครับอดิศรพึ่งยารายงานจากเซนต์เจมส์พาร์คเหมือนนั้นนะครับ
ศูนย์ศูนย์ก็ยังรายงาน
ศูนย์ศูนย์ก็ยังรายงานใช่นะครับตอนนั้นมันเป็นไงพี่การที่จะต้องรายงานในแต่ละครั้งเพราะว่าค่าโทรศัพท์อะไรต่างๆมันไม่เหมือนปัจจุบันแน่
ก็ไอ้ค่าโทรศัพท์เราไม่รู้นะเพราะว่าบริษัทจ่าย
อ่า จ่ายอ่า
<laughs> มันก็เป็นเรื่องมันมันเป็นเรื่องปกติที่แบบการสื่อสารมันมันยังน้อยอยู่นะ
ครับ
การโทรศัพท์มันก็แต่ว่ามันมีมือถือละ
อืมอืม
ก็ถ้าเป็นปัญหาเรื่องสัญญาณ
ใช่ใช่
สัญญาณไม่ค่อยไม่ค่อยชัดแล้วก็
อืม
บรรยากาศในสนามบางทีมัน background ไง
ครับ
มันทำให้บางทีก็ไม่ได้ยินพวกดีเจที่อยู่ทางเมืองไทย
ห้องส่ง
ในห้องส่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ว่าไปไปไปในส่วนนักข่าวหนังสือพิมพ์ไง
อ่า
จริงๆเขาก็มีวิธีของเขาก็จะแยกใช่ไหม
ครับ
มี box ของหนังสือพิมพ์ใช่ไหม
อ่า
พวกปริ้นอะไรเงี้ยพวกปริ้นแล้วก็ วิทยุแต่วิทยุเขาอาจนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆแต่เขาก็จะมีระบบการถ่ายทอดเสียงอะไรของเขาดีอยู่แล้ว
ครับ อืมอืมอืม
เวลาอย่างพวก บี บี ซี เขาจะรายงานก็ค่อนข้างโอเคอยู่แล้ว
ครับ อืมอืม
แต่พวกทีวีเขาก็อีกมุมหนึ่งก็แยกกันอยู่แล้วแต่เราก็อยู่บล็อกนักข่าว
ครับ ใช่ บอกนักข่าวแต่ว่าโทรด้วย
โอ้บางทีบางทีก็จะมีแบบนักข่าวฝรั่งก็จะรำคาญก็มี
อืมอืมอืม
เราก็ต้องแบบดูดูทิศทางลมอะไรเงี้ย
ครับ
เออ
ว่าใครยั่วหงุดหงิดอะไรอยู่หรือเปล่า
เออมันมันแบบบางทีเขาก็อาจจะจะเขาก็ทำงานเขาจริงๆมันก็ถ้าถามว่ามันจะถูกต้องซะทีเดียวไหมมันก็ไม่ใช่นะ
<laughs> ครับ เพราะว่าเขาแยกส่วนไปแล้ว
เขาแยกส่วนแต่ว่ามันก็จะมีวิทยุจะอยู่ใกล้ๆเรา
อ๋อ ครับ
อยู่ในบล็อกอาณาอาณาเขตเดียวกันอาณาไอ้บริเวณเดียวกัน
อืม เมื่อก่อนก็คงจะเป็นแค่หนังสือพิมพ์ วิทยุแล้วก็ทีวี
ทีวีใช่เพราะใช่เพราะเราแต่เราก็ไปทำหนังสือพิมพ์เป็นหลักอยู่แล้วใช่ไหม
ทั้งสามอย่าง ครับ
ก็เราก็ดูเกมเขียนอะไรก็ว่าไปแล้วก็
อืม
รายงานนี่ก็คือเหมือนเป็นส่วนเสริมมากกว่าเพราะตอนนั้นมันถ่ายทอดสดมาเมืองไทยมันยังน้อยอยู่
ครับ หนึ่งเก้าเก้าหกเนี่ย
อืม
ตอนนั้น
มันยังจะเป็น ยู พี ซีอยู่เลย
ส่ง ครับส่งข่าวเนี่ย มันเป็นอีเมลหรือแฟกซ์แล้วพี่
เอ่อยังแฟกอยู่
รู้จักไหมครับแฟกซ์ <laughs> พิมพ์ดีดอ่า
แฟกพิมพ์ดีด พิมพ์ดีดอยู่ ปีนั้นยังพิมพ์ดีดอยู่
ครับ
น่าจะเป็นปีสุดท้ายแล้วเพราะปีต่อมาหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดก็เริ่มมีระบบอีเมล
อืม ครับ
แต่อีเมลก็เหมือนก็ต้องพิมพ์อยู่ดีแล้วสแกน
อืม อ่า อ๋อ
แล้วก็ส่ง มันยังไม่ได้เป็นไฟล์ไม่ได้เป็นอะไร
ครับครับ เมื่อก่อนนี้ต้องบอกว่ามันยุ่งนะครับ เวลาที่จะต้องส่งภาพเนี่ย โอ้โห ก็ต้องฝาก
อืม
ฝากเครื่องบินน่ะ นะ
<laughs> วันนี้นี่ตลกมากนะ
<laughs> ใช่เมื่อก่อน
เหมือน คือบางคนบางคนก็แบบอย่างเงี้ยอย่างทำเทปเสร็จเนี่ยถ่ายนู่นถ่ายนี่เลยฮะแล้วเก็บแล้วก็ไปฝากการบินไทย
ครับ อืม ครับ
แล้วก็มีคนไปรับอะไรเงี้ย
อ่า
เออมันก็เขาบริการรับฝากอยู่แล้ว
อืม
แต่มันก็คือมันก็ได้ความสดว่าถ้าสมมติส่งวันนี้เย็นอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ได้เลย
ใช่ใช่ เพราะว่าเที่ยวบินมีทุกวัน
ก็ยังโอเคใช่พวกเที่ยวการบินไทยมีทุกวัน
ครับครับ
อ่าเออ
เออรุ่นนี้งงเลยอะฝากต้องฝากขนาดนั้นอะ
แฟกกับพิมพ์ดีดเรื่อง
<laughs> ทีนี้ พอมาถึงยุคปัจจุบันครับ โลกมันเปลี่ยนตั้งแต่ หนึ่งเก้าเก้าหก ปีนี้ สองพันยี่สิบสาม นักข่าว คอลัมนิสต์ ต้องรับมือกับโลกโซเชียลยังไงบ้างครับ
เออมันมันพูดถึงมันก็ทุกพูดตรงว่ายุคโซเชียลมันก็จะทำงานง่าย
อืมโอเค
สำหรับทุกคนสำหรับทุกคนไม่ใช่แค่เราใช่ไหมทุกคนใครก็ตามที่อยากจะเข้ามาสู่วงการนี้อยากจะเป็นสื่อมันก็จะทำงานง่ายเพราะมันจะมีข้อมูล
โอเค ครับ อืม
เอ่อการติดต่อสื่อสารยิ่งยิ่งเร็วไม่ต้องฝากเครื่องบินแล้วใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่
ตอนนี้มันส่งคลิปส่งอะไรได้เลยผ่านลิงก์ผ่านอะไรทันทีมันค่อนข้างจะรวดเร็วมาก
อืมอืมทันที ครับ
มันก็จะได้ความเร็วนะได้ความเร็วอืม
แต่มันจะ ได้ความชัวร์ไหม
ก็อันนี้ความชัวร์มันก็ขึ้นอยู่กับแต่แต่ละคนมากกว่า
ครับ
ว่าว่าเราจะสื่อสารอะไร
อืมอืม
มันก็ตอนนี้มันก็มีหลายแนวใช่ไหม
ครับ
ในการทำงานด้านนี้ส่วนคนที่เป็นสื่อหลักๆก็ก็ก็ยังคงเขาก็จะทำงานตามวิถีของสื่อหลัก
อืมอืม
ก็ต้องเน้นความถูกต้อง
ครับ
ความลึกอะไรเงี้ยไม่ไม่ฉับฉวยอะไร
อืมอืม ครับ ครับ
เออไม่ไม่แบบว่าอย่างเช่นเอาบอลแข่งก็บอกผลบอลบอกคนยิงแล้วก็ไป
จบ
จบแล้ว
อืมไม่มีอะไรเลย
เอา เอายอดไลค์ยอดแชร์ไป
อ่า
อะไรเงี้ย
ครับ
มันมันก็มันก็อีกอย่างมันก็ต้องก็ต้องถามผู้บริโภคยุคนี้ด้วยเขาชอบแบบไหน
อืมเนี่ยอันนี้อันนี้สำคัญ
เพราะเราก็ต้องแบ่งช่วงอายุของผู้บริโภคคือคนที่จะ ติดตามข่าวสาร
ครับ
คือคนไม่อ่านหนังสือพิมพ์แล้วอันเนี้ยเจนใหม่เนี่ยไม่อ่านหนังสือพิมพ์แน่เพราะจะใช้มือถือใช้สมาร์ทโฟนอะไรพวกนี้แท็บเล็ต
อืม ครับ อืมอืม
คนรุ่นอ่าสี่สามห้าขึ้นก็ยังยัง
มีบ้าง
ยังยังยังมีบ้างถ้าสี่สิบเนี่ยเขาลุกอ่านหนังสือพิมพ์
ครับ อืม
พอยุคอ่านหนังสือพิมพ์เนี่ยเขาก็ยังอาจจะติดว่าก็ยังอยากจะอ่าน
อืม
ไม่ไม่อ่านผลผล
ครับ
ไม่จำเป็นอยู่แล้ว
อืม อ่านคอลัมน์อย่างเงี้ยนะ
อ่านอ่านเอออ่านถ้ามีผลก็อาจจะต้องให้มีอะไรหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
คือเหมือนเมื่อก่อนมันก็แค่เช็คผลแล้วก็จะมีเนื้อหามีอะไร
ครับ
ในหนังสือใช่ไหมแต่ว่าพอเป็นยุคโซเชียลคนกลุ่มเนี้ยเขาก็ยังอยากจะอ่านเรื่องราวอยู่
ครับ อืม
ก็ยุคนึงก็อ่านแหละแต่ว่าก็ก็จะดูหลักจากลักษณะว่าถ้ามันเป็น เนื้อหาที่นำเสนอเช่นเป็นรูปเป็นภาพเป็นมุกแก๊กเกิ๊กอะไรก็ว่าที่เขาเรียกว่าคอนเทนต์น่ะอาจจะไม่ค่อยคุ้นนะคอนเทนต์เนี่ย
อ่า <laughs> ไม่ค่อย
มันเหมือนมันเหมือนเป็นการสร้างไง
ไม่คุ้น ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าคนทำข่าวก็จะไม่มองเรื่องคอนเทนต์ไงเขาก็จะมองว่าเราจะนำเสนออะไร
ใช่ อืม จะเป็นแนวนั้น
ให้ให้คนที่เป็นแฟนกีฬาเรื่องกีฬาคนที่เป็นแฟนกีฬาเราจะนำเสนออะไรรายงานพิเศษสกู๊ป
ครับ อืม
บทวิเคราะห์เจาะลึกอะไรเงี้ยอืม
อืม ครับ ทีเนี้ยพอพูดถึงบทวิเคราะห์เจาะลึกเพราะว่า คอลัมน์ใน Star Soccer เนี่ยนะฮะของพี่ Jackie เนี่ยซึ่งปัจจุบันอยู่ในสยามกีฬานะฮะ มันยากขึ้นกว่าเดิมไหมครับ เพราะว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยคอลัมน์โดยปกติ เรา พร้อมอย่างรุ่นผมเนี่ยพร้อมที่จะอ่านหลังจากบอลเตะไปแล้วสี่เดือน เมื่อก่อนนี้นะฮะเจาะสนามกว่าไฮไลท์จะมาสี่เดือนนะพี่รุ่นพี่โย่งนะ แล้วก็อ่าน match fact แต่เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นว่าพอจบเกมปุ๊บนี่เป็นหนึ่งในคนที่เขียนหลังเกมเร็วที่สุดนะฮะอยู่ข้างๆผมเนี่ยพี่ Jackie เนี่ย แล้วต้องแยกยังไงเกี่ยวกับอันนี้กับทาง ต้นฉบับที่เราต้องส่งลงพิมพ์
ก็ต้องก็ ก็ต้องไม่เหมือนกัน
ครับ
อ่าเพราะว่าตอนนี้มันเหมือนกับความยากมันคือคือหนังสือพิมพ์มันคนมันไม่รอแล้ว
อืม ครับ
คนเขาเขารู้แล้วผลรู้แล้วนู่นนี่นั่นคนไม่ไม่อยากอ่านไม่อยากรอหรือกระทั่ง
อืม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 
บทวิเคราะห์จะเขียนลงหนังสือพิมพ์มันก็จะต้องเป็นอีกวันบวกหนึ่งใช่ไหม
ครับ อืม บวกหนึ่ง
พอบวกหนึ่งคนไม่รอคน
ใช่
บอลจบเนี่ยคนก็อยากรู้เลยเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้เราก็เลยแบบโซเชียลเราก็ทำแบบสนุกสนุกของเราไปอะไรเงี้ย
อืม ครับอืม
ก็ไม่ได้แบบยอดอะไรเยอะแต่ก็ไม่รู้มันจะเวียดนามจะมาแฮกเกอร์ทำไมก็ไม่รู้มาแฮก ก็เซ็งกันนะแต่ก็ต้องมานั่งเออ
<laughs> นี่เวียดนามแฮกโอ้โห
มันเป็นเวียดนามเห็นชื่อแล้วตันตึงเหงียนอะไรก็ไม่รู้
อ่านี่แหละตัวแสบ
เออ คือคือเราก็เออโซเชียลเราก็ทำให้ให้ให้คนที่อยากอ่าน
ครับ
หลังเกมอะไร
อ่า
เออแล้วก็ส่วนหนังสือพิมพ์เราก็ทำแต่อาจจะละเอียดกว่า
อ่าจะเจรไนลงไป
แต่นอก ใช่ยังไงแต่วันนี้ก็เข้าใจแหละว่าหนังสือพิมพ์มันมันก็ค่อยๆตาย เออจริงๆก็อย่างก็ต้องบอกคุณวีเขาก็ยัง
อืม
ยังเสียดายอยู่เขาเลยไม่ยังไม่อยากปิดแต่ก็ปิดซ็อกเกอร์ไปละ
อืม ครับ
ด้วยด้วยสภาพมันต้นทุนมันก็สูงใช่ไหม
อืม ครับใช่
ตอนนี้ก็เหลือเหลือสยามกีฬาเล่มใหญ่ก็
อืม
เหลือสิบหกหน้าหรือไงเนี่ย
ใช่เพราะว่าผมซื้ออ่านอยู่ก็คือรวมเลยก็จะ
รวม ก็ลดต้นทุนไป
เอ่อสยามดารา
ใช่
มาอยู่ข้างหลังด้วย
แต่ทีนี้เขาก็ทำออนไลน์คู่ขนานมาหลายปีแล้วเจ็ดแปดปีกับกับเว็บไซต์อะไรเงี้ย
อืมใช่ครับ อืม
ตรงนั้นก็จะไปก็จะไปเน้นหนักตรงนั้นมากกว่า
ครับ
อืม
ทีนี้พอมันก้าวมาถึงตรงนี้แล้ว ฟุตบอลยุคใหม่คนดูก็รุ่นใหม่
อืม
แล้วฟุตบอลยุคก่อนกับฟุตบอลปัจจุบันเนี่ยมันมีความซับซ้อนแท็กติกยังไงบ้างพี่มันแตกต่างกันยังไงบ้างเอายุคจาก เก้าสิบ มาก็ได้ฮะมาถึงปัจจุบัน
ก็ถ้าเป็นเป็นเรื่อง speed นะจังหวะมันจะเร็วขึ้น
อืม แผนนี่เฉย
แผนเนี่ยไม่เปลี่ยนมากหรอก
ๆครับ
แต่จังหวะการเล่นมันเร็วขึ้นแม่นขึ้น
อืม แม่นขึ้น
พลังมากขึ้นมันมีเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬา
อืม ครับ
เรื่องระบบการเล่นอะไรต่างๆมันก็แตกต่างจากเดิมไม่มากมันก็ยังเล่นบอลก็เล่นอยู่กี่ไม่กี่ระบบ
อืม ครับ
แต่ก็แล้วแต่ใครที่จะคิดอะไรใหม่ๆอ่ะถ้าเราบอกว่า อ่ะอย่างเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเล่นสี่สามทำไมเขาต้องโยก
อ่า
แบ็คไปเล่นกลางหรืออะไรเงี้ย
อ่า
ไป <coughs> สับสลับตำแหน่ง
อ่าสลับตำแหน่ง
แต่จริงๆถ้าเราย้อนไปยุค หกสิบ สมัย Total Football
อืม
ซึ่งซึ่งฮอลแลนด์ใช่ไหมเนเธอร์แลนด์ก็เป็นชาติแรกที่มีการคิดเรื่องแท็กติก
ครับ อืม
คือเมื่อก่อนฟุตบอลก็จะมีกองหลังกองกลางกองหน้า
ครับ
มันก็จะรักษาโซนใครโซนมัน
ถูกต้อง
แต่พวกดัชพวกฮอลแลนด์ก็จะมีวิธีคิดว่าคือบางทีถ้าอยากจะเอาชนะคู่แข่งเนี่ย มันใช้ individual อย่างเดียวไม่ได้
อืม
มันต้องเพิ่มคนใช่ไหม
อืม กินโซนนี้เข้าไป
ถ้าเขามีหนึ่งเราต้องเป็นสอง
ครับ
แล้วก็มีการหมุนตำแหน่ง
อืมอืม
เล่นแทนอะไรกันนี่เป็น total football ซึ่งปัจจุบันก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่เพียงแต่ว่า
อืม ครับ
<coughs> คนอาจจะไม่ได้ไม่ได้ไปศึกษาตรงนั้นว่าแหมมันเรื่องใหม่แต่มันไม่ใหม่มันก็เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าฟุตบอลมันพอคุณเล่นเล่นไปเนี่ย
จริง
คุณจะเอาชนะเขาไงในเมื่อมันสิบเอ็ดคนเท่ากัน
อ่า
แต่ในทางฟุตบอลคือคุณจะเอาชนะเขาคือคุณต้องมากกว่า
อืมอืมก็เป็นที่มาพอพี่ Jackie ยกตัวอย่างสิบสี่ก็คือ เลขประจำตัวแกด้วย <laughs> ชื่นชอบโยนครับเป็นกรณีพิเศษ
เออก็รู้สึกก็นั่งนั่งอ่านหนังสือเขารู้สึกเขาเป็น genius อะ
อือฮึ
เพราะถามว่าเป๊ปเนี่ยคุณทุกคนชมเป๊ปเนี่ยผมว่า เป๊ปเองก็ต้องพูดคล้ายๆกับผมเหมือนกันว่า เขาน่าจะยังไม่ถึงครึ่งของโยนครับอะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นครับเกิดในยุคที่ฟุตบอลยังไม่มีวิทยาศาสตร์การกีฬาไม่มีแท็กติก
ใช่ ใช่
ไม่มี coaching มากแต่เขาคิด
ครับ อืม
ในการเล่น total football หมุนตำแหน่ง แล้วก็ไปเพิ่มคนอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหม
อืมอืม
แต่ยุคนี้มันมันมันก็มันทุกอย่าง
มันทุกอย่างมันเหมือนพร้อมอะพร้อมมานะครับ
พร้อมมาแล้วไง
พร้อมมาแล้วอืม
แต่แต่ก็เป๊ปเขาก็เก่งเขาอยู่แล้วแหละเขาก็จะพยายามหนีคู่แข่ง
ใช่ ใช่
อืม
ทีนี้เราพูดถึงโยนคัพแล้วนะครับโยนคัพก็คือคนที่เป็นต้องบอกว่าสุดยอดนักฟุตบอลนักเตะเทวดาแล้วก็เป็นคนที่คุมบาร์เซโลนาเนี่ยได้แชมป์ยุโรปครั้งแรกปี
อืม
เก้าสิบสองโดยมีหัวใจก็คือเป๊ปกวาร์ดิโอลา
ใช่ อืมขนลุกเลย
เล่นมิดฟิลด์
เออ
นะฮะ
มัน
แล้วมันต่อเนื่องนะและปัจจุบันก็คือเป๊ปเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยฮะ
ครับ
ของโค้ชนี่ยิ้มอยู่เนี่ยทีนี้ <laughs> ทีนี้พูดถึง แมนซิตี้นะครับพี่ Jackie เราจะทุบแมนซิตี้กันยังไงดี อ่าเราเห็นแผนแมนซิตี้เล่นอย่างเงี้ยเราจะทุบยังไงดี
ก็คือก็มันก็ต้องมีทีมที่หนึ่งหนึ่งคือ ฟุตบอลมันก็มีสองแบบคือถ้าคุณบุกสู้เขาไม่ได้คุณก็ต้องก็ต้องหาจังหวะที่จะสู้นะครับ
รับ
อ่าเหมือนมวยถ้าคุณถ้าเชิงคุณไม่สวยคุณก็ต้องเล่นคุณก็ต่อยแบบใช่ไหม
ครับ
เออแต่ฟุตบอลถ้าจะสู้แมนซิตี้มันก็ต้องคือถ้าถ้าจะเอาชนะก็ต้องสู้เขาอะ
อืม อืม
เขามามาแบบไหนแล้วก็อย่างก็จะมียุคของเจนคล็อปยุคแรกๆที่สามารถจะสู้กับแมนซิตี้ได้
ครับ ใช่
ด้วยวิธีของคล็อปเขา
อ่าใช่
สไตล์
ครับ
บอลบอลใช้พลัง
อืม
ดุดัน pressing อะไร
ครับ
ซึ่งแมนซิตี้ก็ไปไม่เป็นไงค
อืา
อ่บอลบอลสไตล์อย่างนี้จะไม่ชอบบอลแบบนี้
อ่า
บอลบวยบู๊หน่อย
ใช่ใช่อ่า
เออบอลก็ก็ต้องบู๊ใส่บู๊ใส่อ่า
อืมอืม อืม
และส่วนอื่นคุณก็ต้องเล่นให้คงเส้นคงวาได้อย่างที่คุณชุดเกือบได้แชมป์ครั้งแรกก็เจ็บไปนิดนึงไงอันนี้ประสบการณ์น้อยไง
ครับ โอเค อืมไอ้ที่ไอ้ที่แพ้แต้มหนึ่งอ่ะ
อันที่แพ้แต้ม
อ่า โอเค
แต่แต่แต้มนั้นคือแต้มแชมป์แต้มแพ้นะ
ใช่ใช่
ซึ่งหลายทีมยังทำแชมป์หลายๆปียังทำไม่ได้เท่าลิเวอร์พูล
<laughs> ถูกต้องถูกต้อง
แต่นั่นคือใกล้เคียงสุด
ใกล้เคียงมาก
แต่พอมาซีซั่นออกมามันก็เหมือนแบบมีประสบการณ์มีอะไรแล้วก็
อืม
ก็กินยาว
กินยาวมา
กินยาวก็ก็ต้องมันก็ต้องเป็นทรงนี้นะคือเล่นกับแมนซิตี้มันก็ต้องก็ต้องสู้อ่ะ
ปีนั้น นั่นหมายความว่าทีมที่จะโค่นแมนซิตี้ได้เนี่ย มันไม่แค่ทุบแมนซิตี้ทีมเดียว
อืม
มันต้องทุบทีมอื่นด้วย
อ่ะใช่ใช่
ก็คือต้องทุบให้ให้ราบคาบแบบที่ลิเวอร์พูลทำ
ใช่ใช่หรือถ้าคุณจะเอาชนะเขาไม่ได้เขาเล่นเล่นกับเขาสองนัดหกคะแนนแต่ว่าคุณจะทีมอื่นคุณต้องเก็บให้ได้นะ
อืม ครับ โอเค อีกสามสิบหกเกม
ใช่แต่ก็นั่นหมายความว่าคุณก็ต้องเล่นบอลบุกอ่ะคุณมาเล่นบอลแบบมวยเชิงรอจังหวะสวนกลับเพื่อแบบ
อืม ครับ อืมอืม อืมอืมอืม
ไม่ได้นะ บอลบอลมันก็ต้องบุกอ่ะถึงจะ
ครับ
เพราะแชมป์ส่วนใหญ่ก็เป็นบอลบุกทั้งนั้น
ถูกต้องนะฮะ
ไม่ค่อยมีใครมาเล่นรับแล้วสวนได้แชมป์
เนาะไม่ค่อยมีฮะ
อาจจะเป็นบอลทัวร์นาเมนต์ก็ไปอย่างนะแต่ว่านี่บอลลีกอ่ะ
อืมอืมโอ้นึกถึงกรีซเลย
ใช่
<laughs> ที่สองพันสี่
ก็อย่างอาร์เซนอลปีแล้วก็ใกล้ละแต่ว่าประสบการณ์น้อยกันเอง
นะฮะ คือถ้าเรามองเห็นแบบอาร์เซนอลแบบเนี้ย ก็คืออย่างที่พี่ Jackie เคยเคยเคยบอกว่าอาร์เซนอลเองเนี่ยเขาไม่ได้มาเพื่อจะมาเป็นแชมป์นะ
อืม
เขามาเพื่อติด top four
ก็แค่นั้นเองก็มันตอนก่อนเปิดฤดูกาลปีที่แล้วใช่ไหม
อือฮึ ครับ
บริษัทพนันยังให้เต็งห้าเต็งหกเลย
ใช่ เต็งห้าเต็งหกครับ
ชัดชัดเจนมาก
อืมอืม
แต่เขาก็ทำได้ดีนะคือบอลเขาพัฒนาได้ได้เร็วได้ดี
อือฮึ ครับครับ
ก็มามาลุ้นแชมป์แฟนบอลก็ดันไปเสียดายจริงๆนี่คือโบนัสนะ
ถูกต้องมาถึงขั้นนี้
คุณได้รองแชมป์โอ้โหแบบนำยาวๆเพราะยังไงประสบการณ์คุณก็น้อยกว่าเขาอยู่แล้ว
อืม <laughs> คือคือเตะทั้งซีซั่นเนี่ยนำสามสิบสองเกมนะ
ใช่
ปีอาร์เซนอลปีที่แล้ว
คนบอกว่ามีไม่มีใครนะวิลเลียมซาลิบาที่เจ็บเลย
อืม
อันนั้นเป็นองค์ประกอบหนึ่งแต่ไม่ใช่ต่อให้มีผมพี่ว่าก็ไม่ได้
ใช่ อืมอืม
ก็มีสิทธิ์เพราะมันเริ่มเป๋อะมันเป๋เป๋มาเรื่อยๆ
ครับ ใช่ใช่
แต่แต่ปีนี้จะน่ากลัวละ
ทีนี้ถ้าเรามองอย่างนี้แล้วพี่กี้กำลังจะบอกว่าปีนี้แหละที่อาร์เซนอลเนี่ยจะเป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งหรือเปล่าครับ
แล้วในในทัศนะเนี่ยใช่แต่แต่ก่อนเปิดเมื่อสักเดือนที่แล้วยังไม่โปรแกรมยังไม่มาเนี่ยบริษัทพนันเขาก็มันยังไม่ได้ซื้อตรงซื้อตัวเขาก็ให้ลิเวอร์พูลเต็งสองนะ
อ่า อ่าใช่ใช่
เราก็ตกใจนิดหน่อยเพราะลิเวอร์พูล
<laughs>
มัน ดูสภาพแล้วมันก็น่าจะยังลุ้น top four อยู่นะเพราะถ่ายเลือดด้วยอะไรด้วย
อ่า
นักเตะหายหายไปเลยถึงตอนนี้พอเริ่มจะใกล้เปิดฤดูกาล
ครับครับ อืม
อาร์เซนอลเป็นเต็งสองเรียบร้อยไปแล้ว
ใช่
ก็คือผู้ท้าชิงอันดับหนึ่ง
อืม
ซึ่งดูแล้วเป๊ปก็น่าจะกลัวน่าจะวิตกกังวลกับอาร์เซนอลเหมือนกัน
มากกว่าที่จะกลัวทีมอื่นแล้ว
อ่า
แมนยูเหรอครับ
ก็ด้วยด้วยทีมใหญ่ด้วยกันนะนะแต่ถ้าถามว่าลึกๆเขาก็คงคิดว่าก็คงไม่ยาก
อืม ไอ้ต้าเนี่ยน่ากลัวกว่า
คือคือ อันนี้คนนี้น่ากลัวกว่าแล้วซื้อตือซื้อมาก็ตัว
อืม
ซื้อของแข็งมาหมดเลย
โอ้โห ใช่ใช่ใช่
ทั้งหลังกลางหน้า
ครับ
นี่ล่าสุดอาเจซุสเจ็บใช่ไหมผ่าเข่าก็ ไม่เป็นไรเรื่องมีไคฮาแวร์ตอยู่มี
อืมอืม
แล้วทีมยังเป็นทีมเดิมแต่เติมเติมด้วยตัวแบบ
ครับ อืม
ใช้งานได้เลยไง
ครับ
เออ
ดูเหมือนอาร์เซนอลเนี่ยจากเดิมปีที่แล้วมีอยู่สิบหกคนปีนี้มันเหมือนขึ้นไปถึงเกือบเกือบยี่สิบแล้ว
โอ้ได้
ดูแน่นขึ้น
ดูแน่นขึ้น
อืม
อาจจะยืดหยุ่นมากขึ้นด้วยแผนก็ ก็มีช่วงที่ต้องแก้ปัญหาไม่ได้เพราะว่าพอเซนเตอร์เจ็บอะไรเงี้ย
ครับ
เขาก็ไม่มีตัว support
อ่าแต่ปีนี้ซื้อทิมเบอร์มาอีก
แต่ปีนี้มี อาจจะเล่นหลังสามก็ได้ใช่ไหมอ่าคือคือเขาจะยืดหยุ่นขึ้นแหละ
ใช่ใช่ อืม
อืม
ดูดูแบบนี้พอพี่ Jackie เคาะมาแบบนี้แล้วอาร์เซนอลคือทีมที่แมนซิตี้จะควรที่จะกังวลมากที่สุดแล้ว
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าต้นทุนมันได้หมดแล้ว
ครับ
ก็รอว่ากระดูกก็มีแล้วเพราะปีแล้วก็รู้แล้วว่าผิดพลาดอะไร
อืม เกิดอะไรใช่ไหมฮะ
เออ อืม
ปีนี้ก็คงจะไม่โดนอำแล้วปีที่แล้วโดนอำบอกว่าอาร์เซนอลอ่ะเหมือนช้างอยู่บนต้นไม้ขึ้นไปไงก็ไม่รู้แต่เดี๋ยวรู้เดี๋ยวตกมา <laughs> ฝรั่งมันแสบจริงนะนะฮะในในกรณีนี้ ถ้าจะหาอีกสักทีมหนึ่งที่จะบี้ลุ้นแชมป์กับแมนซิตี้และอาร์เซนอลแหละครับ
คิดว่าไม่มีนะคิดว่าคิดว่าสองทีมนี้แหละแต่ว่าช่วงสักสามเดือนแรกอะไรเงี้ยไปไปถึงธันวาเนี่ย
อืม ครับ
คือสามสี่เดือนเนี่ยก็อาจจะมีแต่ต้องมีนี่จะนิวคาสเซิลแมนยูลิเวอร์พูลอะไรเงี้ยก็จะวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่
อืม อืม อืม
อยู่นะ
เชลซีจะกลับมาไหมฮะ
อย่างนะเชลซีดูแล้วอะ
อืม
ก็อาจจะเป็นพวกเนี้ยในกลุ่มเนี้ย
อืม
แต่ยังมันยังยังเขาเรียกว่ายังสลับไม่ออก
อ่าจากภาพปีที่แล้ว
ใช่ไหม แต่แต่ถ้าถามเราก็มองว่าจริงๆมันก็คือการลุ้นระหว่างแมนซิตี้กับอาร์เซนอล
อืม
ส่วน สามสี่ห้าหกอะไรก็เขาก็จะป้วนเปี้ยนอยู่เพราะแต้มมันก็จะ
ครับ อืม
เกาะเกาะกันอยู่นะ
โลกใบนี้มันก็เปลี่ยนไปเป็นคู่นี้แล้วอ่า
อ่าน่าจะน่าจะเป็นคู่นี้มากกว่า
ครับผม ลิเวอร์พูลปีนี้ จะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ของพรีเมียร์ลีก
อืมถ้าดูจากเมื่อวานกับบาเยิร์นแล้วก็
คำจำกัดความอันหนึ่งของพี่ Jackie คือ ใครเรียกเป็ดขออนุญาตบล็อกนะครับผมไม่ตลกด้วย
พิมพ์เป็ดมาเต็มเลย
BL Store The Talk New Season BL Store แหล่งรวมผ้าพันคอและของที่ระลึกโดนใจเด็กหนวด เปิดบริการทุกวันพุธพฤหัสเสาร์และอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาเก้านาทีจนถึง สิบเก้านาฬิกาเก้านาที ร้านอยู่ในสถานีบริการน้ำมันซัสโก สาขาสาธุประดิษฐ์สอง ตรงข้ามระหว่างซอยสาธุประดิษฐ์ ยี่สิบ กับ ยี่สิบสอง
Quiet, yeah, we were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.
อย่าลืมมาอุดหนุนกันที่ BLstore ซื้อวันนี้ พรุ่งนี้ <laughs> ซื้ออีกนะพิทิศเอ้ย
I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
บี แอล Store The Talk New Season ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ไอ ดี